หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
อ่าเพื่อนครับทำไมอยู่บนหลังคาครับสวัสดีครับผม <laughs> เรามาทำภารกิจเหมือนกันใช่ไหม เอ้ยเต้นตามด้วยเต้นตามด้วยไม่ธรรมดานะฮะ เพื่อนเรานะฮะเราได้เพื่อนใหม่นะมาทำภารกิจ อาร์ พี บนหลังคานะฮะ <laughs> ต้องกระโดดบนลงบนหลังคานะได้เจอเพื่อนเฉย <laughs> คือภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะเราก็เล่นกันได้นะ <laughs> สวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะมันอยู่ไกลอ่ะเราเราคุยไม่ได้อ่ะมันอยู่ไกลไปอ่ะ มาดีมาเต้นกันมาเต้นกันภารกิจเราเรียบร้อยแล้วนะ มาเรามาอยู่ที่ซันมาตินนะใช่ไหมน่าจะซันมาตินนะ จุ๊บจุ๊บมาส่งจุ๊บกันส่งจุ๊บ <laughs> มีคนอยู่ข้างล่างกันเต็มเลยนะครับผมเราอยู่กันสองคนข้างบนนะครับ คนละตึกกันนะ <laughs> เฮ้ยใครเพิ่งโดดมานั่นน่ะใครเพิ่งโดดมาไปยังเขาให้เอ๊ะใครอยู่ข้างล่างฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลน้องบอท ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยยิงใครอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนยิงเฮ้ย เฮ้ยสู้แล้วเว้ยเอาวะ เอาวะเอาไงครับโอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราจะชนะไหมเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆนะครับ ฮะ what กระโดดลงไปทำไม ตายเลย <laughs> ตายเลย น็อกเฉยนะครับเพื่อนเรารอดนะสุดยอดไปเลยเพื่อนเราเต้นกันต่อนะครับ <laughs> คนรอดก็อยู่ข้างบนอย่างเดียวนะครับเราจะไม่ลงไปนะครับข้างล่างเขามีปืนกันหมดแล้วนะฮะ ไอ้นั่นล่วงลงไปเฉยฮาชิเป่งเลย <laughs> เอาไงต่อเพื่อน เอาไงดีเราจะลงไหมแต่ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะจริงๆแล้วอะ ลงกันไหมเพื่อน ลงไหมเอาไง แต่มีคนอยู่ข้างล่างผมนะเพื่อนจะลงไปต้องระวังนะ เอาเพื่อนเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วแล้วเราจะอยู่ทำไมแล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะครับ จังหวะนี้แล้ว เราไปต่อยตัวนั้นดีกว่าบ๊ายบายไปก่อนนะเราไม่มีปืน ไปต่อยตัวนั้นดีกว่าไอ้ตัวที่มันกระโดดล่วงลงไปที่มันต่อยกับเพื่อนบนหลังคานะสวัสดี ทำไงครับมีปืนไหม บาบาบโดนซะหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครมาด้านหลังใครมาด้านหลังปืนจ๋าว้า โอ้ไม่นะอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นพี่มีแต่ปืนปืนพก อะ ว้าว ล่วงเฉย เพื่อนเราช่วยปะเนี่ย เพื่อนเราช่วยปะเนี่ย เพื่อนเรายังอยู่หรือเปล่า เพื่อนเราไปเราหรือยัง ได้เพื่อนใหม่เฉยนะฮะ มิตรภาพบนหลังคา อืม มิตรภาพจากการทำ อาร์ พี นะฮะ อย่างนี้ก็มีด้วยนะฮะ โอ้โห เพิ่งเคยเจอนะผม สุดยอดไปเลย ใช่ปะ เขาจะไม่ยิงผมแน่นอนเลย ผม สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจไปแล้วเมื่อกี้ อืม เท้าใครเนี่ย เท้าที่ผมยิงไว้เปล่า คือเพื่อนจะยิงเราไหมอ่ะ บางทีก็เสี่ยวเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เพื่อนจะยิงเราหรือเปล่า เราต้องโผล่หัวไปเพื่อนดูก่อนนะ จริงๆแล้ว ว่าเราจะไม่ยิงเขา แต่ผมไม่รู้ว่ากี้เพื่อนช่วยยิงหรือเปล่านะ เพราะผมไม่รู้ชื่อเขาไง ต้องเห็นตัวก่อนผม ผมเห็นชุดแล้วจำได้ไง เอาเงียบ ต่างคนต่างเงียบ เอ้ยเอ้ย น่าจะเพื่อนนะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่เพื่อนนะฮะ ดูให้แน่ใจก่อนนะ ก่อนที่จะออกไปนะฮะ ก่อนที่จะออกไปโชว์ตัวต้องดูให้แน่ใจว่าใช่เพื่อนแน่แน่จริงหรือเปล่า แต่ผมว่าใช่นะ ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้สีเสื้อ โชว์ตัวหน่อย ต้องโชว์ตัวหน่อยนะจังหวะนี้ สวัสดี เอ้ย นั่นไงเพื่อนเรา เจ๊เอ๋ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดี เออ ขออภัยด้วยครับ ตรงช่วงนี้นะครับ พอดีผมเปิดไมค์แล้วไมค์มันบั๊กเสียงหายไปนะครับทุกคน จังหวะนี้คือจังหวะที่ผมคุยกับเพื่อนนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะ ไม่รู้ชาติไหนเหมือนกันนะครับ คุยภาษาอังกฤษถามชื่อกัน เฮ้ย เรามาเล่นรวมตี้กันอะไรอย่างงี้ อย่าฆ่ากันนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตอบนะ แต่ผม แต่พอดีเสียงมันหายนะครับทุกคน ขออภัยด้วยนะ อันนี้ผมมา มาพูด ให้รู้กันไง ว่ามันเสียงมันหายมันบั๊กนะฮะ เวลาผมเปิดไมค์มันบั๊กไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ ขออภัยด้วยนะทุกคน คือเราก็คุยกันได้แป๊บเดียวอะ แต่เพื่อนเรา ก็นะ ก็ดูแล้วกันเหตุการณ์ต่อไปเกิดอะไรขึ้น เพื่อนตายนะครับ <laughs> จบเลยทุกคน เพื่อนตายแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายเพื่อนเลิฟ ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่นะ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ